สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน ในคลิปนี้จะเป็นเครื่องหมายมหัพภาค หรือว่าเครื่องหมายจุดนั่นเองค่ะ เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ สะกด มหัพภาค มม้า ไม้หันอากาศ อ่ะ มม้า หอหีบ ไม้หันอากาศ พอพาน พอสำเภา สระอา คอควาย การใช้ของเขานะคะก็คือ หนึ่ง ใช้เขียนไว้ข้างหลังอักษรย่อนะคะ เช่น กรุงเทพมหานครเนี่ย เราก็จะใช้กอไก่ ทอทหาร มอม้า จุด นะ ตรงนี้เราก็จะใช้ ถ้าในเบรลก็ใช้ สองห้าหก ไปเลย แล้วก็ต่อมาปอปลาจุดก็คือประถมศึกษา ดอเด็กจุดชอช้างจุดคือเด็กชาย ดอเด็กจุดยอหญิงจุดก็คือเด็กหญิงนั่นเองค่ะ สอง นะคะ เป็นอักษรย่อในวงเล็บบอกที่มา อ่า บอกที่มาของคำนะคะ ที่ปรากฏในพจนานุกรมนะคะ เช่นขอไข่จุดก็คือเขมร ปอปลาจุดก็คือบาลี ชอช้างจุดก็คือชวา จอจานจุดก็จีนค่ะ ต่อมา สาม ก็คืออักษรย่อนะคะ บอกบทนิยามบอกชนิดของคำที่ปรากฏในพจนานุกรมนะคะ ก็อย่างเช่นกอไก่จุดก็คือกริยา สอเสือจุดก็คือสรรพนาม นอหนูจุดก็คือนามนั่นเอง สี่ ใช้เขียนกำกับว่า อ่า ใช้เขียนกำกับคำย่อ โดยไว้ข้างท้ายพยัญชนะที่ย่อจากข้อความอื่น ให้สั้นนะคะ แต่เวลาอ่านเนี่ยเราต้องอ่านเต็มนะ ต่อมานะคะ ใช้ข้อห้า ใช้เขียนหลังบทประพันธ์นะคะ แทน อ่า ใช้เขียนไว้หลังบทประพันธ์นะคะ หรือว่าคั่นเอาไว้นะ ต่อมาข้อที่หกก็คือใช้แสดงเลขทศนิยมนะคะ เอ่อ แล้วก็ทศนิยมนะคะ ก็ขอเพิ่มตรงเบรลก็คือถ้าเป็นจุดเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยอย่าง ยี่สิบจุดห้า จุดเราจะใช้ สองห้าหก แต่ถ้าในวิชาคณิตศาสตร์เราจะใช้ สี่หก นะ ต่อมา เจ็ด นะคะ ใช้เขียนหลังตัวเลขหรือว่าหลังอักษรที่บอกจำนวนข้อนะคะ เช่นข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด สี่ จุด ห้า จุด ก็จะใช้จุด สองห้าหก จุดมหัพภาคเนี่ยค่ะ แปด นะคะ ใช้ในพจนานุกรม ใช้เขียนเมื่อจบบทนิยามนะคะ เหมือนเราจบประโยค จบอะไรต่างๆ แล้วให้ความหมายต่างๆ ก็จะมี เอ่อ จุดมหัพภาคเขียนเอาไว้ว่าจบแล้ว ว่าเนี่ยข้อความนี้สิ้นสุดแล้ว จุดตรงนี้ในเบรลนะคะ จะใช้ สี่ ห้า หก สอง ห้า หก เราจะไม่ใช้ สี่ สอง ห้า หก เดี่ยวๆนะคะ ต่อมานะคะ เก้า ก็คือในพจนานุกรมเนี่ยใช้หลังวงเล็บซึ่งบอกที่มาของคำหรือที่มาของตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของเครื่องหมายมหัพภาคหรือว่าจุดนั่นเองนะคะ ซึ่งในครูเคยทำบางส่วนเป็นอักษรเบรลภาษาไทยระดับหนึ่งที่เกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนเหมือนให้ตอนนั้นจะเน้นไปที่จุดนะคะว่าเขียนอย่างไร แต่ว่าอันนี้จะบอกถึงวิธีการใช้นะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย